มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รายชื่อ 17 จังหวัดได้วันหยุดเพิ่มเช็กด่วนนะคะ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้ส่งหนังสือเวียนถึงส่วนราชการ เรื่องวันหยุดราชการชดเชย แล้วก็วันหยุดราชการประจำภาค ในเดือนตุลาคม 2564 นะคะ เพื่อชดเชยประเพณีวันออกพรรษา โดยหลายคนสงสัยว่าวันหยุดภาคกลางนั้นประกอบไปด้วยจังหวัดใดบ้าง รวมภาคตะวันออกด้วยหรือไม่นั้น โดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะ แจ้งว่าวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 ซึ่งเป็นวันหยุดราชการประจำภาคกลางหมายถึงกรุงเทพมหานคร และจังหวัดในภาคกลางรวม 17 จังหวัด ตามประกาศคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ เนื่องจากจัดตั้งกลุ่มจังหวัดแล้วก็กำหนดจังหวัดที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มจังหวัดฉบับที่ 3 ลงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2560 ทางนี้นะคะ นอกจากกรุงเทพมหานครแล้วสำหรับ 17 จังหวัดตามประกาศคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ ประกอบไปด้วย 1 นนทบุรี 2 ปทุมธานี 3 นครปฐม 4 สมุทรปราการ 5 ชัยนาท 6 พระนครศรีอยุธยา 7 ลพบุรี 8 สระบุรี 9 สิงห์บุรี 10 อ่างทอง 11 กาญจนบุรี 12 ราชบุรี 13 สุพรรณบุรี 14 ประจวบคีรีขันธ์ 15 เพชรบุรี 16 สมุทรสงคราม และ 17 สมุทรสาครค่ะ โดยในหนังสือเวียนดังกล่าว ไม่ได้รวมถึงจังหวัดในภาคตะวันออกทั้ง 8 จังหวัดนะคะ ประกอบไปด้วยฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้วค่ะ วันที่ 20 ตุลาคม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปราจีนบุรี แจ้งประชาชนว่าวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคมนี้ จังหวัดปราจีนบุรีไม่ใช่วันหยุดราชการ โดยอ้างอิงหนังสือของผู้ว่าราชการจังหวัด ที่แจ้งหน่วยงานส่วนราชการในจังหวัดนะคะ ถึงการกำหนดพื้นที่ตามประกาศคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ เรื่องการจัดตั้งกลุ่มจังหวัด แล้วก็กำหนดจังหวัดที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มจังหวัดฉบับที่ 3 และทั้งหมดคือรายชื่อ 17 จังหวัดในวันหยุดภาคกลาง 21 ตุลาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ